เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะผมวิธีการเพิ่มยอดการกดใจและกดติดตามของเพจใน Facebook กันเนาะอ่ะในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมก็ได้ง่ายเลยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH แบบนี้ผมเราพิมพ์ค้นหาตามมาได้เลยอ่ะพอเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แล้วเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะครับผมกับในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันในเว็บไซต์แล้วนะผมในเว็บไซต์ก็ได้มีให้ได้กดลงชื่อใช้งานนะผมกดสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยเนาะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วก็จะมีได้กรอกข้อมูลของเราไปนะครับผมทั้งชื่อผู้ใช้งานอีเมลและก็รหัสผ่านนะผมติ๊กสองอย่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วก็สมัครไปผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมง่ายๆเลยเนาะหรือว่าใครมีบัญชีจะต้องลงชื่องานนะครับผมก็เรากดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่องานไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะผมรู้ว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้นะครับผมแล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ ให้เราได้สามารถทำการในส่วนตรงนี้กันได้เนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้แล้วจะเติมเงินนะผมก็เรากดมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะแล้วพอได้กดมาที่เติมเงินกันแล้วนะผมในส่วนของการเติมเงินนะผมหน้าต่างก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีช่องทางให้เราได้สามารถที่เลือกเติมเงินกันได้ด้วยนะผมทั้ง6ช่องทางแบบนี้เลยนะผมใครที่สนใจจะเติมเงินแล้วก็จะเลือกช่องทางการเติมเงินแล้วก็สามารถจะเลือกกันได้เลยเนาะที่สะดวกครับผม ในการเติมเงินแบบสแกน QR code หรือจะอั่งเปา wallet จะคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money นะผมหรือว่าจะเป็นการโอนแบบโอนเงินแบบได้สลิปนะผมหรือว่าจะเป็น True Money Wallet เนาะเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมสำหรับใครที่จะเติมเงินเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมแบบนี้เนาะ อ่ะครับผมแล้วก็ใครครับผมที่เราเติมเงินไปได้แล้วเราเติมเงินไปเสร็จแล้วนะผมก็เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ อ่ะแล้วเรากลับกันมาแล้วผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะทำการกันเนาะเราก็กดไปเลือกเลยนะผมที่แพลตฟอร์ม Facebook พอเลือกไปได้แบบนี้แล้วนะผมคราวนี้เราก็เลือกหมวดหมู่กันต่อพอเลือกหมวดหมู่กันแล้วผมเราก็เลื่อนหาดูเลยนะผมที่เราจะทำการเนาะเพิ่มคนกดใจกดติดตามเพจ Facebook เนาะผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยผมก็นี่เลยเนาะเราก็กดเลือกไปอ่ะแล้วพอเราเลือกไปได้แบบนี้แล้วนะครับผมทีนี้เราก็เลือกบริการกันต่อผมหลังจากที่เลือกหมวดหมู่เนาะเราก็มาเลือกหมวดหมู่กันต่อเลยนะครับผมมาแบบนี้เลยเนาะเราก็จะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะผมที่ผมจะเลือกเนาะกดไปเลือกอันนี้ดีกว่านะผมอันนี้เนาะเอากดมาผมอ่ะแล้วพอเลือกทั้งหมดหมู่และบริการมาได้แบบนี้แล้วนะผมอันนี้ผมก็กลับมาที่เพจ Facebook ของเราเพื่อเป็นการลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์ของเพจ Facebook เรามาแล้วผมคราวนี้เราก็ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้ก็ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปผม อ่ะพอใส่ถึงลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้เราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะผมก็ง่ายๆเท่านี้เองเนาะอ่ะไปเลือกบริการที่ต้องการนะผมเราก็กดสั่งซื้อไปนะผมก็นี้ง่ายๆแล้วผมก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราว่าได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วเนาะอ่ะเท่านี้ก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะผมง่ายๆแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วหลังจากการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับผมคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์เด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยผมกับประวัติการซื้อเราสามารถได้กดมาดูกันได้เนาะแล้วพอได้กดเข้ามาที่ประวัติการซื้อกันแล้วผมประวัติการซื้อก็เป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้นะผมได้ให้เรากับเราได้ดูกันได้ด้วยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้ผมจากทางเว็บไซต์ก็มีการแจ้งบอกมานะครับผมว่าเราดำเนินการเนาะทีนี้ก็เรากันไปก่อนสักครู่นะผมเป็นต้องใจเราเลยรีบๆอะไรมากมายเลยเนาะเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เรานะผมเพียงเท่านี้เองเนาะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับผม หรือว่าใครนะครับผมที่ใช้งานอยู่ในระหว่างนี้แล้วเกิดสนใจบริการอื่นเพิ่มเติมจากทางเว็บไซต์หรือว่าอยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลารออเดอร์นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้นะผมที่คำว่าบริการนะผมให้เรากดมากันได้เลยเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วในส่วนบริการของหน้าต่างบริการก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ไปทำการอะไรต่างๆกันได้เนาะหรือจะเข้ามาเป็นการดูบทบุบริการอะไรเพิ่มเติมแล้วผมสำหรับใครที่อยากจะดูเป็นการฆ่าเวลาก็สามารถจะเข้ามากันได้ผมในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะจะเป็นการดูบทบุและบริการอะไรทั้งเยอะตั้งแยะนะผมของทางเว็บไซต์เราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ผมจะเยอะมากมายแบบนี้เลยเนาะ หรือว่าในระหว่างนี้ใครใช้งานอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะผมหรือกำลังดูอะไรกันอยู่แบบนี้แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเนาะอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราก็สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ได้นะผมแล้วก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะกดมานะผมแล้วก็เลือกช่องทางในการแจ้งปัญหาแอดมินได้ผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะอาจจะกดแจ้งไปที่ตัวช่วยเหลือนะผมเพื่อเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินหรือว่าจะเป็นการแจ้งกับ LINE นะผมเพื่อไปแจ้งปัญหาแอดมินผ่านช่องทาง LINE ผมเราก็สามารถจะเลือกแจ้งกันได้เลยเนาะก็ตามแบบนี้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะอันนี้ครับผม หรือว่าใครเอาใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยแล้วผมเราก็ราบรื่นดีแล้วผมสะดวกดีด้วยเนาะในการใช้งานนะผมเลยใช้ไปรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาใช้งานเว็บไซต์กันดูด้วยผมเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนกันได้ผมหากว่าเราใช้งานไปแล้วอยากจะลองแนะนำเนาะก็เพียงกดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะเราอยากจะแนะนำเพื่อนนะผมใครที่อยากจะแนะนำเนาะก็กดเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมลิงก์ของเราเนาะไปส่งให้เพื่อนแล้วเขารู้จักเรานะผมให้เขานะผมได้ทำการกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็เข้ามาผมเด้งมาในเว็บไซต์เนาะคราวนี้ก็มาทำการสมัครก็มาทำการใช้งานอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมเท่านี้เราก็เป็นการแนะนำให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วผมก็เป็นเท่านี้เองเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าใครแล้วผมที่ใช้งานไปแล้วผมในส่งเว็บไซต์เนาะแล้วอยากจะใช้ในโทรศัพท์อะไรเพิ่มเติมผมปกติในโทรศัพท์ก็สามารถที่จะใช้เว็บไซต์กันได้อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเผื่อแบบว่ามีใครนะผมที่ขี้เกียจจะเข้าเว็บไซต์เนาะแล้วอยากจะลองใช้งานเว็บไซต์ในสถานที่แบบว่าอื่นนะผมแล้วพกโทรศัพท์ไปแล้วอยากจะทำงานสะดวกเนาะในส่วนของตอนนี้นะผมเว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันนะผมเป็นแอปพลิเคชันให้เราได้สามารถที่จะดาวน์โหลดนะผมเพื่อลงอุปกรณ์ของท่านได้นะผมอย่างสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ของเราเนาะและสามารถไปทำการในสถานที่อื่นๆได้นะผมหากว่าใครที่สะดวกผมไม่สะดวกที่จะเข้าเว็บไซต์เนาะต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาหรืออะไรยังไงครับผมแล้วอยากจะเปิดเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำการได้เลยผมก็ในส่วนตอนนี้ทางเว็บก็มีเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันให้ท่านได้สามารถที่จะโหลดเพื่อไปใช้งานกันได้แล้วเนาะก็ตามแบบนี้เลยนะผมสำหรับใครที่สนใจเนาะผมก็มาโหลดไปได้เลยนะ แล้วเราก็พูดอะไรกันไปมากแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดการกดใจและกดติดตามของเรากันดีกว่านะผมว่าเป็นไงบ้างเลยเนาะ และนี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปและนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดกดใจกดติดตามของเพจ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากลายเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมแถมจะมีการแถมเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยนะผมตั้ง59คนเลยนะผมแถมมาเนาะ ก็เพียงแค่นี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามนะผมก็ให้เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยนะผมกับการผมปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็เพียงเข้ากดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์ผมที่ผมแปะไว้ให้ในคลิปวิดีโอผมแล้วก็เลือกทำการในส่วนที่ท่านสนใจหรือจะเป็นการปั๊มคนกดใจกดติดตามในวันนี้ก็ได้เลยผมง่ายๆเลยเนาะแล้ววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ฝากไว้ในเพจตัวนี้เลยแล้วกันเนาะก็ขอบคุณนะครับ